เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ อะไรยังไงส่งผลจริงๆนะศุภณัฏฐ์เหมือนตาสื่ออังกฤษเปิดโฉมหัวเรือใหญ่คนใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้โดยการนี้ทางด้านของสื่อเมืองผู้ดีเปิดเผยชื่อตัวเต็งที่จะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังเอนโชมาเรสกาเตรียมโยกไปคุมทีมสโมสรเชลซีในฤดูกาลหน้าโดยทางด้านของการอสกาเบรันกุนซือเวสต์บรอมวิชอัลเบียนกลายเป็นเต็งหนึ่งกุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามาคุมทัพเลสเตอร์ลุยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแทนที่เอนโชมาเรสกาโดยการอสกาเบรันในวัย 41 ปีสร้างผลงานในการพาเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจบอันดับที่ 5 ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเข้าถึงรอบเพลย์ออฟรุ้นเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกซึ่งงานนี้ทว่าท้าไปแพ้ให้กับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งเป็นทีมสุดท้ายที่ได้เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อจากทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้และก็อีสวิชทาวน์ซึ่งตามการรายงานของสื่ออังกฤษหากว่าการอส กอนเบอร์รันเข้ามารับกุนซือคนใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งในฤดูกาลหน้าจริงต้องลุ้นกันว่าผลงานของเจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวรุ่งทีมชาติไทยของเราจะสามารถทำผลงานเข้าตาของการอสกาเบรันในครั้งนี้ได้หรือไม่เป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตาคนนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเอเลียสเดเราะโพสต์ลาบารียูไนเต็ดสู่แคมป์ทีมชาติไทยนะโดยเอเลียสเดเราะนะฮะปราการหลังทีมชาติไทยเจ้าของส่วนสูง 2 เมตรโพลาแฟนบอลบารียูไนเต็ดกันแล้วหลังจากฤดูกาลนี้เพื่อเดินทางเข้าสู่แคมป์ทีมชาติไทยในการเตรียมลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกในการบุกชี้ชะตาทีมชาติจีนโดยเอเลียสเดเราะยังคงสู้ลีกต่างแดนร่วมทีมกับทางด้านของบารียูไนเต็ดนะฮะในทีมชั้นนำในลีกของอินโดนีเซียพร้อมกับสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมลงสนาม 34 นัดทำไปถึง 3 ประตูกับอีก 10 คลีนชีทพาทีมจบท็อป 4 ของตารางอินโดนีเซียลีกาวันจากผลงานที่ยอดเยี่ยมเอเลียสเดเราะกำลังได้รับความสนใจจากทีมไทยลีกรวมไปถึงทีมในต่างแดนจับตาดูให้ดีฤดูกาลหน้าเอเลียสจะลงเอยกับที่ใดกันแน่โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะอนาคตของเอเลียสเดเราะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเปิดผลงานของจูดเบลลิงแฮมในฤดูกาลที่ผ่านมากับทางด้านของทัพไก่เดือทองโดยส่งผลงานของจูดเบลนะฮะหลังพาท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่ 21 ปีในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 ของอังกฤษในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้จูดสุนทรัพย์เบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 20 ปีจากสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่ 21 ปีของลีกแดนผู้ดีเพิ่งจะสู่มีส่วนพาทีมผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 ของอังกฤษมาครองได้ในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยการทำสถิติมีส่วนร่วมกับการทำประตูให้กับทางทีมมากที่สุดเป็นอันดับที่ 5 ของลีกในช่วงซีซั่น 2023 10 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์หลังลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 23 นัดมีอัตราการทำโอกาสในการยิงประตู 24.4% และก็สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมมากถึง 28 ครั้งและนอกจากนี้แฟนบอลไทยจะมีโอกาสได้เห็นจูดเบลสวมชุดทีมชาติไทยอย่างเร็วที่สุดนะฮะในช่วงเดือนกันยายนปี 2024 หากทีมไทยเข้ารอบฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกรอบที่ 3 และต้องถูกเลือกนะฮะมาจากทางด้านของเฮดโค้ชช้างศึกในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะแต่ผมเป็นได้ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมาโน่พากงอันบุกไปพ่ายฮองลิน 0-1 อันดับในลีกล่วงหนักนะ โดยมาโน่โปรกิ้งคุมกองอันฮานอย FC บุกไปพ่ายฮองริน 0-1 ในศึกวีลีก 2023 นัดที่ 22 หล่นมารั้งอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนในช่วงโค้งสุดท้ายสำหรับการแข่งขันในศึกวีลีก 2023 นัดที่ 12 สโมสรกงอันฮานอย FC ภายใต้การคุมทีมของมาโน่โปรกิ้งอดีตกุนซือทีมชาติไทยที่เพิ่งจะเข้ามารับหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่ได้ลงคุมทีมนะฮะลงเตะเกมลีกอย่างต่อเนื่องด้วยการออกไปเยือนฮองลินในเกมวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยผลการแข่งขันในเกมนี้มาโน่โปรกิ้งยังคงควานหาชัยชนะไม่เจอหลังคุมทีมพ่ายฮองลินไปด้วยสกอร์ 0-1 ทำให้หลังจบเกมการแข่งขันกงอันฮานอย FC ยังคงมีแต้มหยุดอยู่ที่ 31 แต้มจากการพ่ายแพ้ 4 เกมติดต่อกันในลีกอันดับร่วงลงมารั้งอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนตามจากฝูงนำดิน 11 แต้มแต่ทีมแข่งมากกว่า 1 นัดก่อนจะเข้าสู่ช่วง 4 เกมสุดท้ายสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของกงอันฮานอย FC เตรียมที่จะบุกไปเยือนฮานอย FC ในศึกวีลีก 2023 นัดที่ 23 วันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน เวลา 19:15 น.ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดตามรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงบิ๊กทินเปิดเผยโค้ชมิเกลเตรียมทัพโต๊ะเล็กช้างศึกต่อในการที่จะบู๊ฟุตซอลโลกในครั้งนี้ โดยผู้จัดการฟุตซอลทีมชาติไทยอัปเดตความคืบหน้าก่อนที่จะลุยศึกฟุตซอลโลก 2024 ซึ่งบิ๊กทินสุทินบัวตูมผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเปิดเผยแผนการเตรียมทีมชาติไทยในภารกิจสำคัญฟุตซอลโลกปี 2024 ที่ประเทศอุซเบกิสถานเป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่ 14 กันยายนถึง 6 ตุลาคม โดยบิ๊กทินได้เปิดเผยได้ว่าโค้ชมิเกลเนี่ยมีกำหนดเดินทางมาที่ประเทศไทยช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งจะมีการเป็นการเตรียมทีมสู้ศึกฟุตซอลโลก 2024 ไปในตัว ตอนนี้โค้ชมิเกลเองก็ไม่ได้หยุดชะงัดหรือว่าหยุดงานอะไรมากมาย เขาก็วางแผนในการเตรียมทีมฟุตซอลไปอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาครับสำหรับหน้าของฟุตซอลไทยอันดับที่ 9 ของโลก อยู่ในสาย B ร่วมกับทางด้านของบราซิลที่ 1 ของโลก และก็แชมป์โลก 5 สมัย โครเอเชียที่ 6 ของโลก และก็ที่ 8 ยุโรปนะฮะ รวมถึงคิวบาอันดับที่ 78 ของโลก อันดับที่ 9 ของคอนคาเคฟ โดยมีโปรแกรมดังต่อไปนี้ นัดแรกพบกับทางด้านของโครเอเชีย 14 กันยายน 2024 นัดที่ 2 พบกับทางด้านของคิวบาในวันที่ 17 กันยายน นัดที่ 3 พบกับทางด้านของบราซิลในวันที่ 20 กันยายน และก็ทีมแชมป์กับรองแชมป์ของแต่ละกลุ่ม และก็ทีมอันดับที่ 3 ดีที่สุดนะฮะ อีก 4 ทีมจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายกันต่อไปในครั้งนี้ ไม่แน่ว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากไปให้กำลังใจทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ความรู้สึกแฟนวอลเลย์อาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทย คว่ำชนะทีมชาติฝรั่งเศสบนเวทีโลกในครั้งนี้ โดยโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาถนะฮะนำทัพวอลเลย์บอลทีมชาติไทย สร้างผลงานกระหึ่มเวทีโลกในครั้งนี้ โดยการบดเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไป 3-2 เซต 25-23 25-21 23-25 20-25 และก็ 15-7 ส่งผลให้ทีมสาวไทยเก็บชัยชนะ 2 นัดรวดบนเวทีโลก โดยความรู้สึกในครั้งนี้ของแฟนวอลเลย์บอลนะฮะ มาดูกันดีกว่าว่าจะมีความรู้สึกกันว่าอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับไทยแลนด์ ขอให้ประสบความสำเร็จนะ คอมเมนต์ต่อมาสนับสนุนพวกคุณคนไทยเสมอ คอมเมนต์ต่อมาสู้ๆไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เล่นได้อย่างแข็งแกร่งยินดีด้วยนะจากแฟนบอลญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาทีมที่ดีที่สุดในตลอดกาลในครั้งนี้ Go Go Thailand คอมเมนต์ต่อมาผลงานสุดยอดเป็นอย่างเยี่ยมสุดยอดเยี่ยมมากเลยประเทศไทยจากแฟนบอลออสเตรเลีย คอมเมนต์ต่อมาฉันชอบและก็เชียร์ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจากแฟนเกาหลี คอมเมนต์ต่อมาสังเกตได้ว่านักเตะไทยทุกคนเล่นได้อย่าง top form นี่คือพลังแห่งความสามัคคี เป็นเพราะพวกเขาถอดใจและให้กำลังใจกันก่อนการแข่งขัน เติมเต็มหัวใจและก็หัวใจคนไทย แมตช์นี้เล่นโดยที่ไม่มีแรงกดดัน รอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเธอเสมอ นี่คือเอกลักษณ์อันยอดเยี่ยมของทีมไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากฝากแฟนบอลเกาหลีใต้คอมเมนต์ต่อมาฉันรู้สึกแต่ว่าทีมวอลเลย์บอลสาวไทยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะ คอมเมนต์ต่อมาการกลับมาของประเทศไทยครั้งนี้ยิ่งใหญ่จริงๆฉันจะสนับสนุนทีมนี้ตลอดไปนักกีฬาที่ดีหัวใจที่เข้มแข็งและการอุทิศตนกับผู้เล่นทุกคนคอมเมนต์ต่อมากลับมาอีกครั้งที่เมืองไทยเราได้เห็นความดุเดือดของทีมสาวไทยอีกแล้วคอมเมนต์ต่อมาผลงานยอดเยี่ยมทั้งทีมยินดีด้วยนะประเทศไทย และนี่ก็เป็น เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ